วิดีโอนี้อัปเดตก่อนส่งมอบให้คุณแดนนะฮะสำหรับ Mazda2 รุ่น Ultra บอกเลยว่าลุคนี้ bad boy จัดไปดูพร้อมกันครับ มา เข้มจริง หล่อมาก Mazda2 รุ่น Ultra ในทรง 4 ประตูนะครับ อัปเดตให้คุณแดนนะ ใส่ชุดแต่ง XTheme ตัดเส้น Redline ถ้าไม่ตัดเส้น Redline ก็จะดูแบบ clean clean นะแต่ว่า พอติดเส้น Redline ปุ๊บเนี่ยมันเหมือนมี พลังบางอย่าง เวลามีแสงตกกระทบเห็นไหมเส้นสะท้อนแสงมันจะเรืองแสงออกมานะฮะ แค่นี้ก็หล่อแล้วคุณแดน ดูนะครับ คือชุดแต่ง XTheme เนี่ยเขาจะครอบไปทั้งกันชนแล้วดีไซน์ จะ match เข้ากับกันชนของ Mazda2 gen นี้มาก ๆ ที่สุดนะครับ ถ้าเป็นทรง RS มันก็จะดูแบบ อาจจะเฉยๆเนอะแต่พอ XT มันเหมือนมันมีของนะฮะ สวยจัดนะครับ แล้วทีเด็ดนะ ผมให้ดูนะครับ นี่คือทีเด็ดเลยนะ ภายในนะครับ ติดไฟสร้างบรรยากาศ ambient light ไม่ได้มีการตัดต่อสายไฟนะฮะ ภายนอกตัดเส้นแดงภายใน คอนโซลหน้าตัดไฟ ambient light สีแดง ลุคแบบ สาวๆคิดว่ายังไงครับ มีหนุ่มๆมารับ นี่ โชว์ดีไซน์ด้านท้ายแบบนี้ ไม่เยอะจนเกินไปกำลังดีเลยฮะ ทรงนี้นะ สวยมากนะครับ ถ้าใครเน้นแบบใช้งานเน้นประหยัดเลยนะ ระยะยาวไม่ต้อง กังวลเรื่องพวกระบบโทโบนะครับ อะไหล่เพียบอะไหล่แบบ เยอะมาก ของแต่งเยอะมากแล้วราคาถูกด้วย ผมบอกตรงนะฮะรถแบรนด์ตลาดของแต่งไม่ถูกนะครับ นี่